สวัสดีค่ะ สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์นะคะดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งปี 2564 เราดำเนินการทั้งหมด 745 แปลงนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งลำดับแรกจะขอสอบถามกับพี่สุกัญญาเจ้าหน้าที่หน่วยก่อน เจ้าหน้าที่ประจำอำเภอก้าวเลี้ยวนะคะว่า ในพื้นที่อำเภอก้าวเลี้ยวเนี่ยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะสำหรับอำเภอเก้าเลี้ยวนะคะ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการในปี 2564 จำนวน 16 ราย แบ่งเป็นตำบลหนองเต่านะคะอำเภอ เก้าเลี้ยวเนี่ยจำนวน 3 ราย แล้วก็ตำบลหัวดงจำนวน 9 ราย ตำบลเขาดินจำนวน 4 รายนะคะ ซึ่งที่เราอยู่วันนี้นะคะที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของแปลงของนะคะพี่สมบูรณ์นะคะพลตรีอยู่ที่ตำบล หนองเต่าอำเภอเก้าเลี้ยวค่ะ ในส่วนของพัฒนาที่ดินนะคะที่เข้ามาดูแลในตรงนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นะคะโดยเราก็ได้เข้ามาขุดสระนะคะให้กับเกษตรกรนะคะแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะโดยใช้พืชปุ๋ยสดนะคะมีการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยใช้หญ้าแฝกนะคะ
ค่ะก่อนหน้าที่เราจะเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่พี่สมบูรณ์ทำอาชีพอะไรคะ
ทำนาอย่างเดียวค่ะ
อ๋อทำนาอย่างเดียวเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วผลผลิต รายได้
มันรายได้มันน้อยกว่ารายจ่ายอ่ะมันมีแต่ภาระหนี้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ มีหนี้สินด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
อืม มันก็เลยเป็นแรงจูงใจของเรา
เพราะ ใช่แล้วพอเราหันมาทำโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่อ่ะ เรามีรายได้เข้ามา
ค่ะ
เราพึ่งพาตัวเองได้
อืม
ไม่ต้องไปซื้อผักซื้ออะไรกินอยู่ข้างนอกเราสามารถว่าเราปลูกทุกอย่างที่เรากินอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่านะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออะไรเราบ้างนะคะตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนเสร็จสิ้นกระบวนการของเราเนาะ
ค่ะ ก็คือทางพัฒนาที่ดินเขามาขุดบ่อให้ค่ะ
เริ่มที่พัฒนาที่ดินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะขุดบ่อให้แล้วก็ประมงเขาก็เอาพันธุ์ปลามาลงให้
อือฮึ
แล้วก็ทางหน่วยงานเกษตรเขาก็เอาไม้ยืนต้นมาลงให้ค่ะ
อืม ค่ะก็คือพัฒนาที่ดินเนี่ยมันมาทำในเรื่องของโครงสร้างขุดสระใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ประมงก็คือปล่อยพันธุ์ปลาให้นะคะแล้วก็เกษตรก็มีต้นพันธุ์ไม้ให้ใช่ไหมคะคราวนี้พัฒนาที่ดินของเราเนี่ยเข้าร่วมโครงการกี่ไร่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ 5ไร่ค่ะ
5ไร่
ค่ะ
ความลึกเท่าไหร่คะที่ขุดไป
3,500
3,500 คิวเนาะลึก 3เมตรใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคคราวนี้ พอที่กระทรวงเกษตรหน่วยงานต่างๆในกระทรวงเกษตรอะเนาะเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลที่ได้รับ
อือฮึ
เรามี ความรู้สึกของเราอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างอยากทราบความรู้สึกเนาะที่เราเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างภูมิใจไหมหรือว่ามีอะไรจะต้องให้รัฐช่วยส่งเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถามว่าภูมิใจไหมดีใจค่ะที่ได้มีเป็นสมาชิกคนหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้
อืมค่ะภูมิใจเนาะค่ะ
จริงๆแล้วอะดีใจมาก
ค่ะ เพราะโครงการนี้ถือว่าเป็นเราน้อมนำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9เลยนะคะ
จ้ะ จะขอเดินตามพ่อหลวง
ค่ะ
เพราะที่มานี่ทำนาอย่างเดียวไปไม่รอด
อืม
แต่ได้เข้าร่วมโครงการเนี้ย ถามว่ามีความสุขไหมครอบครัวมีความสุข
ค่ะ
และสุขภาพดีขึ้น
อืมดีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ ที่ให้หนูนางสมบูรณ์พลตรีได้มีส่วนร่วมเข้าโครงการนี้1 ตำบล
ค่ะ ค่ะ
1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ อยากให้พี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในละแวกเนี้ย อยากให้เดินตามรอยหนูค่ะ เดินทำตามรอยพ่อหลวงอะ ชีวิตจะได้มีแบบคล้ายๆว่า ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้ามาชมหรือดูงาน ติดต่อมาที่หนูค่ะนางสมบูรณ์พลตรีอยู่หมู่ 5 บ้านกัญญารัตน์ค่ะ